โอ้ โอ้ yeah. โอ้ โอ้ที่มึงเคยพูดมันคือการแสดง กูวิ่งคนเดียวยังไหวว่ากูยังมีแรง กูไม่ได้ใช้เงินกูใช้คำพูดกูแทน กูเริ่มจะทนไม่ไหวกูว่าเรื่องจะแดง yeah ที่มึงเคยพูดมันคือการแสดง กูวิ่งคนเดียวยังไหวว่ากูยังมีแรง กูไม่ได้ใช้เงินกูใช้คำพูดกูแทน กูเริ่มจะทนไม่ไหวกูว่าเรื่องจะแดง yeah กูจะอัดเพลงแม่งมาได้ยากชีวิตกูทรหดกูนึกว่าหนังไตรภาคขอแค่มีกินไม่ขออะไรมากเน้นทำทุกวันไอสัตว์ไม่อยากจะพูดพลาดเน้นทำไม่รู้ว่าหวยจะออกวันไหน ไม่รู้เลยว่าแจ็คพอจะแตกตอนไหนเช้ากูทำงานเย็นกูทำเพลงจน all night จำนวนคำพูดกูเยอะไม่รู้ว่ามันจะพอไหม เอ้ยเมื่อไรจะพอได้มันเฮ็ด168เอาเพชรมาให้ที่คอ เอ้ยเงินกูไม่เคยพอ ถ้ากูอยากได้เพิ่มกูก็แค่ไปเปิดคอที่มึงเคยพูดมันคือการแสดง กูวิ่งคนเดียวยังไหวว่ากูยังมีแรง กูไม่ได้ใช้เงินกูใช้คำพูดกูแทน กูเริ่มจะทนไม่ไหวกูว่าเรื่องจะแดง yeah ที่มึงเคยพูดมันคือการแสดง กูวิ่งคนเดียวยังไหวว่ากูยังมีแรง กูไม่ได้ใช้เงินกูใช้คำพูดกูแทน กูเริ่มจะทนไม่ไหวกูว่าเรื่องจะแดง yeah ทุกสิ่งมันย้อนกลับไปมันบูมเมอแรงตอนนี้กูตัวคนเดียวเมื่อก่อนมีแก๊งกูไม่ได้แคร์ใครแล้วว่ากูมีแผน กูต้องการแค่แบงค์เทามาปิดแผล2 เดือนที่แล้วกูยังเป็นแค่เศษสวะกูทำทุกอย่างตอนกูไม่พร้อมกูไม่รอจังหวะกูอยู่ในบล็อกเก่าๆไม่โคตรจะแออัดกูเริ่มต้นชีวิตใหม่ feel like ผู้กำกับพวกมึงก็แค่อยากจะท้อ นั่งดูกูอยู่ในโทรศัพท์แล้วได้แค่มอง เอ้ยมึงไม่ต้องลองได้เวลากินนมแล้วให้แม่มึงป้อนที่มึงเคยพูดมันคือการแสดง กูวิ่งคนเดียวยังไหวว่ากูยังมีแรง กูไม่ได้ใช้เงินกูใช้คำพูดกูแทน กูเริ่มจะทนไม่ไหวกูว่าเรื่องจะแดง yeah ที่มึงเคยพูดมันคือการแสดง กูวิ่งคนเดียวยังไหวว่ากูยังมีแรง กูไม่ได้ใช้เงินกูใช้คำพูดกูแทน กูเริ่มจะทนไม่ไหวกูว่าเรื่องจะแดง yeah ที่มึงเคยพูดมันคือการแสดง กูวิ่งคนเดียวยังไหวว่ากูยังมีแรง กูไม่ได้ใช้เงินกูใช้คำพูดกูแทน กูเริ่มจะทนไม่ไหวกูว่าเรื่องจะแดง yeah.